ชอบไลค์แชร์สวัสดีค่ะ 5 วิธีขายโดยไม่ต้องเอ่ยปาก มือใหม่หัดขายจะชวนใครก็อาย กลัวว่าพูดไม่ถูก วันนี้มีเทคนิคดีๆในการที่จะพูดโดยไม่ต้องเอ่ยปากขายนะคะ จะมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ วิธีที่ 1 ทำตัวเองให้ดูดีนะคะ เป็นเทคนิคที่ง่ายที่สุดแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ไม่ยากนะคะ เนื่องจากว่าใช้การทำให้ตัวเราเองเนี่ยดูดีที่สุดจากการใช้สินค้า นั่นก็คือผลลัพธ์ที่จะทำให้คนที่เขาเห็นเราเนี่ยรู้สึกอยากจะใช้สินค้าไปกับเรา โดยที่เรายังไม่ต้องเอ่ยปากถาม เพราะแค่ผลลัพธ์ที่เราได้นะคะ จะทำให้เขาอยากใช้สินค้าตามค่ะ วิธีที่ 2 ใช้ให้เขาดู เทคนิคนี้นะคะ นอกเหนือจากการที่ปกตินะคะ เราจะอัพสตอรี่โพสต์ในเรื่องของสรรพคุณของสินค้าไปแล้ว การที่เราใช้ให้เขาดูกินให้เขาเห็น จะเป็นการยืนยันที่ดีที่สุดในการที่คนเห็นจะรับรู้ว่าการใช้นั้น เราใช้จริงๆจนเกิดผลลัพธ์นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีที่ใช้ให้เขาดูจะสร้างภาพและทำให้เขาอยากจะซื้อใช้ตามค่ะ วิธีที่ 3 ถือให้เขาเห็น เทคนิคนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่อาจจะยังมีผลลัพธ์น้อยๆ หรืออาจจะยังไม่ค่อยมียอดขาย สามารถที่จะใช้การถือสินค้านะคะ เป็นตัวโชว์เวลาที่เราต้องเดินทางไปไหน ไม่ว่าจะเป็นการไปส่งสินค้า การไปนั่งทานอาหารนะคะ ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยใช้การโชว์สินค้าผ่านทางถุงนะคะ แนะนำว่าควรเป็นถุงใส เพื่อทำให้เวลาที่เราถือสินค้าไปเนี่ยคนได้เห็นสินค้าต่างๆของเรา จนเกิดความสงสัยเรียกว่า tie-in สินค้ากันแบบเนียนๆนั่นเองค่ะ วิธีที่ 4 สร้างเรื่องราวลงในเฟซ การโพสต์นะคะในเฟซส่วนตัวของเรานะคะ เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ในการสร้างเรื่องราวให้คนรับรู้ในเรื่องของสินค้า อย่างเช่นที่มาที่ไปทำไมเราถึงใช้สินค้าเกิดปัญหาอะไร ใช้แล้วได้ผลลัพธ์อะไร จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราสามารถขายโดยที่ไม่ต้องบอก และยังทำให้คนที่เขาเห็นเนี่ยรู้สึกได้ว่าทำไมเราถึงใช้สินค้า และอาจจะเป็นคนที่มีปัญหาแบบเดียวกัน จนเขาอยากใช้สินค้าตาม นี่อาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถขายสินค้าได้ง่ายๆ โดยที่ยังไม่ต้องเอ่ยปากบอกใครค่ะ วิธีที่ 5 แถมให้เขาใช้นะคะ เป็นเทคนิคแล้วก็วิธีที่ง่ายอีกวิธีหนึ่งนะคะ ซึ่งอันนี้ควรจะมีชั้นเชิงในการที่จะให้เขานิดนึง เช่นเป็นการแถมสินค้านะคะ ควบคู่ไปกับการที่เขาสั่งซื้อสินค้าหรือว่าออเดอร์เรามา หรืออาจจะให้เขาเล่นเกมกับเราเพื่อชิงรางวัล ซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้เรานะคะได้ประโยชน์ถึง 2 ต่อ นั่นก็คือให้เขาได้มีโอกาสได้ทดลองใช้สินค้า กับให้เขานะคะช่วยแชร์เพื่อทำให้เราเนี่ยโพสต์อะไรออกไปแล้วมีคนเห็นมากขึ้น ก็จะทำให้เรานะคะเพิ่มทั้งกลุ่มคนเข้ามาเห็นสินค้า และทำให้เขาได้ลอง เพราะฉะนั้นนี่คือเทคนิคหรือวิธีในการขายโดยที่เราไม่ต้องเอ่ยปาก หวังว่าจะเป็นประโยชน์และลองเอาไปใช้กันนะคะ